ไปอีกเรื่องหนึ่งครับวันก่อนเล่าไปครับแม่โจรเดี๋ยวนี้นะฮะถึงขนาดไปขโมยในวัดเลยนะฮะและถึงขนาดขโมยต่อหน้าพระประธานเลยแต่อันนี้ยิ่งกว่าอีกครับพระในวัดลักของในวัดไปขายฮะคุณผู้ชมและที่สำคัญสาเหตุยิ่งพีคเข้าไปใหญ่ครับคุณผู้ชมครับนี่ไปที่นี่ครับคุณผู้ชมครับที่ตลาดแผงพระวัดพรหมมาสตร์นะครับจังหวัดลพบุรีครับ พระรูปนี้ครับนำระฆังทองเหลืองมาขายในราคา แปดพัน บาทครับและลักษณะเนี่ย ตอนที่ตำรวจไปเจอเนี่ยเหมือนกับลุกลี้ลุกลน
อ้าว
ปรากฏว่าคนที่แผงพระก็เลยโทรแจ้งตำรวจฮะ ตำรวจสายตรวจสภ.ท่าหินก็เลยมาตรวจสอบแล้วที่สำคัญในตลาดแผงพระเนี่ยเอาจริงๆแล้วเนี่ย มีตำรวจนอกเครื่องแบบประจำอยู่หลายนายก็เลยทำทีติดต่อจะขอซื้อระฆังทองเหลืองจากหลวงพี่เนี่ยแหละครับเพื่อถ่วงเวลาให้ตำรวจสายตรวจเนี่ยเดินทางมาถึงแต่พอตำรวจสายตรวจมาถึงจากพระ ตอนหลังลุกลี้ลุกลนผิดปกติครับทำท่าจะหนีแล้วแต่ไม่รอดสุดท้ายครับต้องรวบฮะรวบทั้งจีวรเลยพาหลวงพี่มาที่สภ.ท่าหินครับพร้อมกับของกลางระฆังทองใบนี้อายุร้อยปีครับอยู่ที่วัดแห่งหนึ่งในอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีทีนี้ต้องถามหลวงพี่ละหลวงพี่ทำไมหลวงพี่ถึงเอาระฆังของที่วัดมาขายล่ะ มีอะไรขัดสนเรื่องอะไรวัดเงินไม่พอใช้หรือหรืออย่างไรปรากฏว่าพระสุชาติหรือนายสุชาติอายุห้าสิบเอ็ดปีสารภาพแบบนี้บอกว่าก่อนหน้านี้เคยจำวัดอยู่ที่วัดแห่งหนึ่งที่พิจิตรครับแต่ถูกจับสึกเมื่อวันที่ห้ากรกฎาคมที่ผ่านมาถูกจับสึกเรื่องอะไร ติดยาครับ
อ้อ
หลังจากถูกสึกแล้วปรากฏว่าก็หาจีวรมาห่มแต่งกายคล้ายพระอาศัยตามวัดต่างๆคือคราวนี้ไม่ใช่เป็นพระละขาดจากความเป็นพระแล้วไงครับ
ค่ะ
แต่ว่าอาศัยผ้าเหลืองอันนี้พูดกันอย่างไม่อ้อมค้อมแล้ว ก็อาศัยเงินจากญาติโยมเนี่ยแหละมาทำบุญถูกไหมครับไปซื้อยาบ้ามาเสพ แล้วหลวงพี่แล้วถ้าไม่มีเงินทำยังไงอ่ะ
อืม
ไม่มีก็ขโมยสิจนกระทั่งมาอยู่ที่วัดแห่งนี้เนี่ยแหละครับขออนุญาตอ่านชื่อคือวัดบ้านหมี่ อยากจะเสพยาแต่ไม่มีเงินเลยตัดสินใจขโมยระฆังจริงๆแล้วไม่ใช่มีแต่ระฆังทองเหลืองคุณนุ่นคุณผู้ชม
ค่ะ
เอามีดดาบโบราณออกมาจากไหนห้องเก็บของของวัดครับ
โอ้
ลองไปฟังเสียงของหลวงพี่ครับแต่ตอนนี้กลายเป็นผู้ต้องหาแล้วครับคือนายสุชาติครับ
รับมาว่าว่า
ที่คือเจอ
เสพยาไหม เสพไหมถามจริงๆเอาครั้งอีกครั้งหนึ่ง เสพนะโอเคเสพมาเมื่อไหร่ เสพเมื่อวานกี่เม็ด เม็ดเดียว
เสพเมื่อวานเม็ดเดียวนะครับผมแต่ว่าตำรวจเองนี่คือตอนนี้หลังจากเป็นพระแต่พอทำผิดขโมยของ กลายเป็นนายสุชาติครับพอตำรวจค้นประวัติอาชญากรรมโอ้โห มีทั้งคดีเสพยาเสพติด แล้วก็มีคดีลักทรัพย์ด้วยนะครับตำรวจสภ.ท่าหินก็เลยคุมตัวไปดำเนินคดีที่สภ.บ้านหมี่อ่ะทำไมต้องคุมไปที่สภ.บ้านหมี่เพราะมันเป็นพื้นที่ก่อเหตุที่วัดบ้านหมี่ในข้อหาลักทรัพย์นะครับผมอ่ะก็ยิ่งเป็นเรื่องสะเทือนใจเป็นอย่างมากนะฮะเพราะว่าพระลักของในวัดและที่สำคัญติดยาอีกต่างหากครับผม
โอ้ก็นะคะในที่สุดก็รวบตัวไว้ได้แต่แหมกล้าจริงๆนะสวมอยู่ในคราบผ้าเหลืองนะคะ